ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะจ๊ะมาแล้วจ้าพายุฝนฟ้าขนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนนวนันพุธวันนี้พารุษัทเมื่อคืนพยากรณ์ไว้แล้วก็ไม่มีอะไรนะคะวันนี้มาตามพยากรณ์พยากรณ์ตั้งแต่เช้าแล้ว เขามาแล้วแรงด้วยแรงจริง กองโฟกัสต้นไม้ไม่ได้โฟกัสได้แต่ห่วงลวดอ่าได้แล้วนี่ไงลมแรงดูการโยกของต้นชบาาอ้ยฟ้าแลบด้วยเดี๋ยวฝนน่าจะมา ดูหลังบ้านบ้างหลังบ้านเป็นไงลมแรงนะ ถ้าเปิดหน้าต่างจะหน้อาอัดโทรศัพท์ปดเสียงดังวีดข้อความเตือนทอร์นาโดจะปรดรีบแจ้นลงไปนั่งอยู่ข้างล่างเลยพิเตอร์กลับมาบ้านแล้วนะคะนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง <c oughs> กลัวเจอทอร์นาโดข่าวเตือนข่าวเตือนทอร์นาโด some weak rotation in this particular area also southern sections of uh, chester county moving into uh, sections of yeah, this is had a history of producing uh, some hail up to the south and west zooming into this particular area under the tornado warning it includes sections of northern well ดูเมฆลอยอุณหภูมิ91ฟาเรนไฮน์นนะอากาศร้อนนะพาย,ยุมาัะง,งั้นน่กกากลัวฟ้าสว่างมากเลย เมื่อกี้นี้ฟ้ามืดกลัวเตือนทอร์นาดนี่แหละลมเบาๆดูจากใบไม้ไหว บาบาอดนั่งรอถึงห้าโมงครึ่งน,นะคะตามเวลาเตือนให้ระวังนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมีลมแรงนะคะหลังจากนั้นทานกับข้าวปกตินะคะวันรุ่งขึ้นเดินสำรวจรอบบ้านมีกิ่งไม้หักเล็กน้อย ข่าวทีวีนะคะบริเวณที่อื่นนะใกล้เคียงกันนี่แหละไฟดับต้นไม้ใหญ่หักนะคะเยอะเลยไฟดับเพราะต้นไม้ลมทับสายไฟนะคะโอ๊ตออกไปช้อปปิ้งมาตอนเช้านะคะอากาศดีมากนะคะไปดูวิดีโอช้อปปิ้งบอสคอปกันนะคะ